แบกิเบอร์เดย์เดย์ทูยูกำลังสีลงมือเนาะโอ้หเจ้คนกำลังตักด้นน้ำโอสีเสียอ้โสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับข้าสู่ส่องบาไก่ตรงลีเนาะื้นนี้วานยังเกาะเต่มวันี้วันคานไม่นี่บกไก่มาอย่างนี้วันคานยังวัน สีมภาพัมึงหนึ่งมากวดีหลานหลานน้อยครับอันนี้เดียวเป็นเดล่านน้อยอันนี้จะเป็นเลือดแปงหรือว่าเขาเอิ้ญมาอย่างต้าเลือดเป็ดเฉพาันนี้นะเออกระเมนเลยมีหนึ่งจานสองมีสี่จานเนาะพี่น้องเนาะอันนี้งานวันเกิดหลานสาวเนาะพี่น้องเนาะเดียวสเข่าสีผ้าเข่าไปเบิ่งข้างในเนาะว่าโอ้เพิ่นกับ กหลายคนนะพี่น้องกำลังสีเป่าเค้กน้องพี่น้องเนาะตาเต้าปุ้ยวันเกิดวันเกิดสาวจืดูผล่เกิดย่องมาทุกสายจืดโคตรละเค้กพี่น้องก็มีแต่พี่น้องเพื่อนใกล้ลูกหลานเนาะสี่หาคนมาเป่าดูเป็นนางจืด À, happy birthday to you. Happy birthday to you. Chuck oh, chuck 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 ch yeah. ch no, no. Happy birthday, happy birthday, ป่าวได้ไอซีไปป่าวเลยดิป่าวป่าวแฮงป่าวเลยป่าวโลดป่าวโลดป่าวเลยป่าวเลยป่าวเลยป่าวบ่เฟนเด้อพี่น้องล้านกันยังน้อยอยู่ป่าวแฮงลูกป่าวซอยป่าวๆป่าวเลยแม่ติ๊กป่าว จริงๆอ้าวขอบคุณได้จืดแล้วดิยาวมาละอาตองปาร์ติยูเนี่ยยเบิ่งเนาะาวพลก็มีุดนึงเนาะมาให้หลานเนาะอ่าเป็นของขวัญของววันเกิดให้สาวจืนด้งเด้อให้อยู่ดีมีแฮงด้ยนางเด้อเอ้าบ่เอาซุเอามาได้ผู้ซื้อมาให้แล้วไปแกงใเอาคืนขอบใจเด้อป้าเด้อบ่วง อ้โอุจาอุจาสุดสุดงามมหาวัดแกงถิ่มลานสวกันเลาะพี่เนาะเค้กอะัวไอจืดกินก้อนแล้วไปซือตักตักอะไจืดแล้ก็กินตักตักไปตักเค้กตักเค้แกนี่เราหานผแแล้ก็มาหากันแกงต้มแล้ววานกระเป๋าตัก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 บิดแล้วผุแลไงผุนน่นผุนละสิบสามสิบ

ร้านเนาะพี่น้องเนาะมืนกัใหญ่มาไปหาซึ่งไม่ได้ก็ยาม้องเงินนะหาซึ่งพังหมดเพราะแม่เนาะกำลังสีลงมือเนาะจี้เพื่อนกำลังตักต้นหอมซีเซ่เพื่อนเจ้าบระดิษฐ์มังนาว่าสาวแค่มาครับอันนี้เป็นต้มหรือแกงเนาะอันนี้จานพ่อจะส่งจานพื่นละจ้ะให้ลูกได้ผัวงาม มาเอามนาให้พ่อกเค้กเนยบดเบรบเลยเออนยขอนได่กินอันนี้เลยเออแล้วกินไหมนั่งอยู่นอกน้ำผู้ชายพื้นเมัันานโมก้ามากินนี่กกอันนี้แซ่บขนาดจะเข็มเข็มนิดนึงแซ่บ มานะแม่อิบมาม่แม่แมมาเด้อมาเด้อมันนากหมเ้อนี่อบนแม่เขากินเด้อเอาไปหาเาเด้อไมกิน้ผู้บ่าวไปป้ายทา้านเห็นแงน่